วันนี้นะคะเราได้รับ พัสดุนะคะค่ำมืดเลยนะคะเวลาทุ่มหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะคะว่าเป็นอะไรนะคะ เรามาดูนะคะเป็นอะไรนะคะ ว้าวลำไย นะคะ ได้รับลำไยนะคะเพราะว่า ขอขอบคุณน้องหมอณัฐนะคะที่ฝากลำไยมาให้ทานนะวันนี้เต็มลังเลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณผู้ส่งด้วยนะคะก็คือ แม่บ้านบ่าวหอมนะคะที่ นำ นะคะลำไยมาส่งขอบคุณน้องหมอณัฐนะคะที่ซื้อลำไยส่งมาให้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็เป็นลำไยนะคะ เยอะเลยนะคะวันนี้นะคะขอบคุณน้องหมอณัฐนะคะที่ ได้เอาลำไยมาส่งให้นะคะ ก็ เป็น น้ำใจนะคะ เป็นน้ำใจนะคะที่มีน้ำใจดีมากเลยนะคะน้องหมอณัฐส่ง ลำไยมาให้ทานนะคะวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็ ขออวยพรนะคะ ให้น้องหมอณัฐนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะแล้วก็ พ้นจากโรคภัยต่างๆนะคะแล้วก็ขอให้ เฮงๆรวยๆนะคะ ก็ต่อไปนี้นะคะก็ส่วนที่ให้เรามานะคะก็พี่ก็ขออวยพรให้น้องหมอณัฐนะคะมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะแล้วก็เฮงๆปังๆรวยๆนะคะแล้วก็มีสุขภาพนะคะที่แข็งแรงแล้วก็ครอบครัว ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะแล้วก็ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ ก็ขอให้เงิน ไหลนองทองไหลมานะคะ แล้วก็ได้รับนะคะสิ่งที่ดีๆกลับคืนมานะคะยิ่งให้ยิ่งได้นะคะขอให้พลังบุญอันนี้นะคะที่ยิ่งใหญ่นะคะขอให้ได้รับผลบุญกุศลในครั้งนี้ด้วยนะคะก็ขอขอบพระคุณน้องหมอณัฐนะคะ ที่ส่งมาให้นะคะ ขอขอบคุณมากค่ะนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะขอขอบคุณมากๆเลยค่ะน้องหมอณัฐนะคะขอให้มีพลานามัยแสง พลานามัยนะคะสมบูรณ์แข็งแรงร่างกายที่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็พ้นจากภัยอันตราย ทั้งปวงนะคะ แล้วก็บุญกุศลบุญบารมีที่น้องหมอณัฐสะสมมานะคะ ก็ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานะคะ ไม่ขาดสายนะคะ เหมือนพระแพะเหมือนพระแม่น้ำคงคานะคะ ที่ไหลนอง มาไม่ขาดสายนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ